เทศบาลเมืองหัวหินนำเจ้าหน้าที่ทาสีทางม้าลายหน้าโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์หัวหินค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายกิติเฟื่องฟูเลขานุการนายกเทศมนตรี นางสาวนงรักพดุงทศ สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ดูการทาสีตีเส้นทางม้าลาย หน้าโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ มีนายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล นายกลยุทธ์กุยคำ ผู้อำนวยการสำนักงานช่างเทศบาล นำเจ้าหน้าที่สำนักงานช่าง เร่งทาสีทางม้าลายสีดำขาวให้เป็นม้าลายแดงขาว มีเจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ดูแลความปลอดภัยระหว่างการปฏิบัติงาน การดำเนินการวันนี้นำร่องหน้าสถานศึกษาในเขตเมืองหัวหิน เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการหยุดจอดของรถที่สัญจรไปมา ให้เด็กนักเรียนครูผู้ปกครองได้เข้ามาในโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย โดยมีนางกาญจนรัตน์ทวีศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนให้การต้อนรับและกล่าวขอบคุณ
อ๋อรู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินนั้นได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจากอุบัติเหตุบนทางม้าลายทางเราก็หวั่นหวั่นวิตกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเด็กของเราเกือบเจ็ดร้อยชีวิตที่จะต้องข้ามถนนทุกวันทั้งเช้าและเย็น และในวันนี้นะคะก็ทางท่านนายกเทศมนตรีรวมกับท่านท่านปลัดนะคะ ก็ได้มาลงพื้นที่ แล้วทำให้สีของทางม้าลายนั้นชัดเจนทำให้คนที่ผ่านไปสัญจรไปมาเนี่ยเขาจะได้เห็นชัดเจน อย่างน้อยก็ลดระดับถึงความเร็วลงมานะคะ อันนี้ก็ขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะ ที่ท่านได้มาดูแลให้ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ด้านนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่า เพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนในช่วงเช้าเย็น จึงให้มีการขีดสีตีเส้นทางม้าลาย ที่เป็นขาวดำให้มาเป็นขาวแดง ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์ และจะให้ตีเส้นขาวแดงให้เหมือนกันหมดที่หน้าโรงเรียนเทศบาลทั้งหมดเจ็ดแห่ง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน นอกจากนั้นแล้วในจุดเขตเทศบาล ถ้าพบว่าต้องปรับปรุงทาสีขาวแดงก็จะต้องเร่งดำเนินการทำเช่นกัน ในส่วนของถนนเพชรเกษมที่เห็นว่าทางข้ามม้าลาย หรือจุดที่จะต้องให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนนั้น จะได้ประชุมร่วมกับทางเขต แขวงการทางหัวหินเพื่อเร่งให้ดำเนินการเนื่องจากเมืองหัวหินนั้น ก็จะมีทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นแล้วเส้นทางถนนจะต้องมีความปลอดภัยเช่นกัน
ครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับทางท่านปลัดแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสำนักช่างนะครับตลอดจนเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันบูรณาการกันนะครับทั้งตำรวจด้วยนะครับเทศกิจแล้วก็งานสำนักช่างนะครับได้มาทาสีทางม้าลายนะครับหน้าโรงเรียนเทศบาลเขาพิทักษ์แห่งนี้แล้วก็จะทาสีไปทุกที่นะครับทุกโรงเรียนแล้วก็ในส่วนของสถานที่ที่เป็น ที่ล่อแหลมนะครับเราก็จะ ทาสี ในทางม้าลายทุกเส้นนะครับทุกจุดเพื่อที่จะให้ คนใช้รถใช้ถนนนั้นได้เห็นทางม้าลายนั้นนะครับ ให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุคือตั้งเป้าไว้ในที่ประชุมผมประชุมกันแล้วก็บอกว่าอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์นะครับบนทางม้าลายเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่าเป็นจุด เริ่มต้นนะครับในการที่จะเริ่มดำเนินการในทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ครับต้องขอชื่นชมทุกคนที่มามีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการตรงนี้ด้วยครับ